วันนี้นะครับผมก็มีแบรนด์น้องใหม่นะครับเข้ามาแนะนำให้หลาย ๆ คนรู้จักนะครับ ก็จะเป็นแบรนด์เกี่ยวกับ accessory นะครับ ชื่อแบรนด์ว่า TOPOLOGIE นะครับ ก่อตั้งโดยคาร์ลอส กรานอนผู้คลั่งไคล้การปีนเขานะครับ เขาจึงสร้างแบรนด์นี้ให้เหมือนสัญลักษณ์ของความหลงใหลต่อการสำรวจภูเขาที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ใช้แรงบันดาลใจจากอุปกรณ์ปีนเขาที่เน้นฟังก์ชัน เพื่อใช้งานจริง แบรนด์ได้นำความคิดนั้นนะครับมาใช้กับสินค้าทุกชิ้นนะครับทุกไอเทมจึงประกอบไปด้วยงานดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ ฟังก์ชันที่ใช้งานได้จริงได้สะดวกด้วยนะครับ ตัวแรกก็คือตัวนี้ TOPOLOGIE Wear Back Button Crochet นะครับกระเป๋าสะพายข้าง base ก็คือเอาไว้ใส่ขวดน้ำเนี่ยนอกจากนั้นนะครับก็คือถือได้ สายคล้องนี่ก็จะให้อารมณ์เหมือนสายปีนเขาอะชุดนี้แยกกันนะครับ สายก็ขายแยกนะครับ ซึ่งคุณสามารถจะไปใช้กับอะไรอีกก็ได้นะครับเดี๋ยวมันมีอย่างอื่นให้อีกปากเขาให้ ปึ๊บ ถ้ามันยาวไปนะครับ อย่างเงี้ยดึงตัวนี้ฮะคุณจะดึงแล้วปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้ แต่อย่าไปปล่อยเลยฮะไม่สวย สั้นขึ้นมาแล้ว ความจริงมันปรับได้อีกนะ ปรับได้เรื่อยๆเลย สั้นขนาดไหนก็ได้ นอกจากนั้นครับ คุณจะใส่อย่างอื่นด้วยอีกก็ได้ ขยายได้ด้วยนะ เห็นไหมช่องเนี่ยรูดปุ๊บไซส์ใหญ่หน่อยก็ขยายไป แต่อันนี้คือเราปรับมาให้มันเท่ากับไซส์นี้นะครับ ข้างในก็เก็บได้หมด อยากจะเก็บอะไรก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใส่ขวดน้ำคุณจะใส่ร่มก็ได้ไอ้ร่ม 3 ตอนน่ะ กระเป๋าตัวนี้นะครับ มาด้วยกันทั้งหมด 2 ผ้านะครับ ก็คือผ้าไนลอน ripstop นะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับไนลอน 100% Taslan 228 นะครับ ซึ่งทอ 228 เส้นนะครับ ต่อตารางนิ้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ ripstop นะครับ มาในราคา 1,990 บาทครับ แล้วตัว Taslan นะครับ มาในราคา 1,990 บาทเช่นกันครับ แล้วก็มาต่อที่รุ่นที่ 2 กันเลยครับ ก็คือ TOPOLOGIE Wear Back Flat Crochet นะครับ ก็คือนี่ ก็คือจะมีช่องเนี่ยปาก ใส่เข้าไป ปุ๊บ ปิดได้ แป๊กเข้าไป มีช่องนี้อีกเปิกนะฮะข้างหลังอีกปากแล้วก็ใส่สายเข้าไปตรงนี้ เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์นะครับ ไซส์อยู่ที่ 15คูณ 22.5คูณ 2.5 นะครับ แบ่งเป็นสีช่องเก็บของเลยนะครับ แล้วจากนั้นครับก็ยังจะมีตัวที่ทำมาจากผ้าไนลอน Taslan อีกนะครับ 228 เช่นกันนะครับ แล้วก็ไนลอน ripstop 210 เหมือนกันครับ ทั้ง 3 ผ้านี้นะครับ มาในราคา 1,750 บาทครับ นอกจากนั้นนะครับผมก็จะแนะนำเป็นเคส iPhone ด้วยนะครับ เคส iPhone ก็มีตั้งแต่รุ่น 12 เลยใช่ไหมไปจนถึงรุ่น 14 Pro Max เลยนะครับ จะมีช่องอันเนี้ยคุณสามารถเอาสายเนี่ยที่ขายแยกเนี่ยเอามาเกลี่ยว แล้วก็คล้องไว้ได้เลยนะครับ แล้วราคาของเคสนะครับ เคสใสนะครับที่ชื่อว่า Verdon นะฮะจะมาในราคา 780 บาทครับ ส่วนตัวที่เป็นสีดำนี่นะครับ เดี๋ยวเรามี test case นะครับ ตัวนี้จะมาในราคา 1,250 บาทนะครับ สายมีอะไรบ้างเราลองไปดูครับว่าสายมีหลายขนาด มีหลายสี แล้วก็มีราคาที่แตกต่างกันครับ เราลองไปดูกันครับ ซึ่งสายทุกรุ่นสามารถเอามาประยุกต์ได้กับกระเป๋าทุกใบเลยนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ นอกจากนั้นครับยังมีกระเป๋าอีกหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ สินค้าแบรนด์ TOPOLOGIE เนี่ยก็จะเข้าที่สาขาสยามสแควร์ซอย 2 ที่เดียวนะครับ แล้วจะจัดเป็น wall เลยนะครับ ยังไงใครที่ชื่นชอบของที่ดูแตกต่างนะครับ บวกกับเรื่องราวนะครับ บวกกับการใช้งานได้จริงฟังก์ชันดีๆนะครับ ในผ้าที่แบบผ้าที่ดีอ่ะ แล้วพวกนี้เป็นตัวกันน้ำแต่ว่ากันได้ในระดับหนึ่งนะครับ เข้าไปเลือกชมได้เลยครับ ที่สาขาสยามสแควร์ซอย 2 ครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ